โอ้โห เจ๊เตียงเที่ยงหมด คือที่หมดก็เพราะว่าอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ <laughs> พูดถูกพูดถูก <laughs>
โอ้ ปทุมธานีบางไทรเจ้าข้าเอ้ยทำไมมันมาอยู่ในโบสถ์วะ
หมดแล้วอ่ะ
อ้าวอย่าเรียกว่ากินเลย เรียกว่ายัดเท่าไหร่ก็ไม่พอ เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่
เพลงอะไร
อีสานเขียว
ไม่เคยได้ยิน
โอ้โธ่เอ้ยเธอมันไม่ใช่สายเพื่อชีวิตไง
ร้องท่อนฮุกสิ
กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก
จำไม่ได้
เป็นเพียงสามัญสำนึก และความห่วงหาอาท
โอ้
ร
จำได้ละจำท่อนนี้ได้
ก่อนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ก็ มาแล้ว มาร้านที่เดี๋ยวกูอ่านป้ายก่อน ตำบลรางจระเข้อำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยา บ้านปลายนาเหนือมีอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งฉันอยากชวนเธอมาแดกเพราะว่าเธอน่ะมันสายชอบก๋วยเตี๋ยว
ใช่แล้ว
ชื่อร้านว่าเจ๊เตียงเที่ยงหมดอย่าอย่าเรียกว่าร้านเลย อือไปหาเจ๊เตียงก่อนดีกว่าคือเป็นศาลาริมนาข้างหลังเราก็คือท้องนาท้องไร่นี่เจ๊เตียงนี่เอาเข้าไปไปหา
ป้าสวัสดีค่
ไปหา
สวัสดี
ะ
เจ๊เลย
ค่ะ
เจ๊
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมฮะทำไมเที่ยงหมดฮะ
อ๋อก็คนบางทีก็คนมาทานเยอะๆเราขายแค่เที่ยงก็หมดบางทีไม่ถึงเที่ยงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วขายกี่โมงเที่ยงหมดเนี่ย
ขายตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้าเที่ยงหมดครึ่งวันเตรียมของกี่โมง
ค่ะ ใช่ เตรียมของก็ตีห้า
ไหนร้านน่ะ
เนี่ยร้านเนี่ยทำในร้านเนี่ยแหละมาห้าห้า
เนี่ยนะร้าน แล้วไหนที่กินเนี่ยนะ
บนศาลาเนี่ยใช่ค่ะ <chuckles>
ศาลารอรถเนี่ยนะ
เยอะ ห้า
ชมบรรยากาศเขียวๆข้างหลังเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
โอ้โห
นั่นแหละโอ้โลขอเขา
อุ้ยอันนั้นกระรอกป่ะฮะอันนั้นกระรอกป่ะป้านั่นอะไรอ่ะ
หมาสิ <laughs> ไม่ใช่
โอ้ย นึกว่ากระรอกทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้เอาแล้วแล้วเป็นคนอยู่ที่นี่
แล้ว เออเรา ขาย คนที่นี่เกิดที่นี่เลยเกิดที่เสนานี่แหละ
แล้ว แล้วขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาประมาณเจ็ดแปดปีแล้ว
เอาแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไร
เมื่อก่อนนี้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพมาสี่สิบกว่าปีพอเกษียณแล้วไม่รู้จะไปไหนก็กลับมาบ้านนอกตัวเองบ้านเกิดนี่ไง <laughs> เจ็ดสิบเอ็ดปี
โอ้แล้วเจ๊ปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะเนี่ย ฮะ
จริงๆเจ็ดสิบเอ็ด
ทำไมดูแข็งแรงจังเลยอ่ะ
แต่พอเข้าไม่ค่อยดี
แล้วทำไมถึงเที่ยงหมดอะฮะเหรอ
เดี๋ยวก็มาสิบถุงยี่สิบถุงอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานกำไรก็ได้น้อยพอกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง
เหรอ ขายจานเท่าไหร่จานเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนี่โอ้ยเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปปะ
ฮะ ไม่เหมือนแล้วไอ้นี่มันเยอะ
อันนี้สไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มจืดต้มยำ
ยี่สิบห้าบาทผมกินคำเดียวก็หมด
โอ้โหไม่ใช่คำเดียวเดี๋ยวคุณลองกินดูจืริงๆเนี่ยเราขาย
อ มอื มจริงหรือเปล่า
<laughs> เราถึงไม่ค่อยได้
ไหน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 ผมขอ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 สักชามหนึ่งฮะ
อันนี้พูดเรื่องจริง เอาเส้นอะไรดีล่ะ
เอาเส้นอะไรหนูเส้นอะไร
หนูเอาเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่
อันนี้เอาเส้นเล็กอะไรต้มยำใช่ไหม
อ่าเส้นอ๋อมีต้มยำด้วย
ใช่เอานี่ขายต้มยำต้มจืดนะฮะ
มี ต้มจืด
จ้ะ
ก็มะนาวน้ำปลา
มะนาวน้ำปลาน้ำตาลใช่
ถั่วป่นพริกป่นน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
เอ้ป้าครับผมสั่งยี่สิบห้าบาทไม่ได้สั่งสี่สิบนะครับ
ก็นี่ยี่ห้าขายอย่างนี้จริงๆที่นี่ขายอย่างเงี้ยแบบนี้จริงๆก็ไม่สองคำมาขายอย่างเงี้ย
ยี่สิบห้ามันสองคำหมดไม่ใช่ฮะ
กินปากเต็มคำเลย
<laughs> ใช่
ผมเอามีเหลืองครับ
ใช่
เอาของเธอไป
เธอจะกินกี่ชาม
ฉันจะกินชามเดียวฉันจะเอามีเรื่องมีเรื่องโอ้โหเจ๊เตียงเที่ยงหมด คือที่หมดก็เพราะว่าอย่างนี้นี่เอง
<laughs> พูดถูกพูดถูก
โอ้
พูดถูกอย่างเงี้ย
ที่ขายราคานี้ได้นี่ต้องบอกว่าคือคือบ้านอยู่นี่
บ้านอยู่นี่ไม่ได้เช่าที่
อันนี้ ไม่ได้เช่าที่เขาเออ
เสียแต่ภาษี ปีหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท
ถูก ถูกต้องอ่านี่อ่ะนี่นี่คือวิถีชาวบ้าน
อ่านั่นแหละ แล้วก็พอได้กินไปอ่าใช่ถ้าเราไปขายแพงคนชนบทก็ไม่มีตังค์จะกิน
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ที่เขามากินกันก็คือคนในบ้านนี้นะเพราะว่า
ใช่ใช่ก็ที่อื่นมั่งบางทีเขาก็มาอ่ามา
ที่อื่นเขาก็มามั่งแต่ว่ามาก็ไม่ง่ายนะเนี่ย
ไม่ใช่
ที่นั่งกินก็ศาลาเนี่ย
เนี่ยฮะ
ศาลานี้มั่งตรงร้านนี้มั่ง
แล้วร้านนี้อันนี้นั่งไม่ได้แล้วมันจะหัก
อ้าว คือจะไม่ให้ผมนั่งใช่ไหม
ร้านร้านไม่ใช่คุณไปนั่งนู่นได้เลยร้านมันไม่ดี
เดี๋ยวผมไปนั่งศาลาดีกว่า
<laughs> ได้นั่งศาลาได้ได้
นะ โอ้เดี๋ยวไปซัดก่อนเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เจ๊เตียงเที่ยงหมดโอ้โหื
อ มอืม
เอาเจ๊ต้อยของเธอเอาอะไรเอาสั่งสั่ง
หนูเอาอีกชามนึงค่ะ
เอาอะไรเส้น
เอาอะไร
เอาบะหมี่
อะไรคะ
ถ้าสั่งสองก้อนนี่เท่าไหร่
สองก้อนสามสิบบาท
สามสิบเพิ่มห้าบาทต้องบอกว่านี่พวกถั่วเธอนี่กระเทียมกระเทียมนี่ทำเองหมด
ค่ะ อ๋อใช่ไหมอันนี้แพงนะถั่วลิสงแพงโลเป็นร้อยๆ
ตำเองนะ
อ่าแล้วก็เอามาคั่วแล้วก็
โอ้โหแล้วขายทุกวันไหมครับ
<laughs> ขายทุกวันแต่แต่แต่นาน
ไม่หยุดนะ ลืมเกี๊ยวฮะลืมเกี๊ยว <laughs> เดี๋ยวไม่ครบฮะเดี๋ยวของไม่ครบอ่ะนี่จานละยี่สิบห้าบาทสองคนห้าสิบ
อ่า ค่ะ
อิ่มไหมฮะ
อิ่มเลย <laughs> อิ่ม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 
แน่นอน <laughs> ไปไป ไปนั่งแดกกันฮะนั่งแดกกันไปมาเลยมาเลยตามมาเลยสวัสดีครับพี่สวัสดี
<laughs>
สวัสดีค่ะขออนุญาตนั่งด้วยนะคะ
ครับ อ้าวเป็นไงฮะเป็นลูกค้าประจำป่ะ
ดูทุกวันเลย
ไม่ใช่เป็นลูกค้าก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเหรอเอาแล้วทำไมวันนี้มาล่ะ
ไม่ได้มา
ก็วันนี้จะไปตลาดนัด
ไปตลาดนัดแต่ที่นี่ของเรานี่แน่นเลยนะเครื่องแน่นเลย เลย
โอ้ยอย่างนี้ต้องกินแห้งด้วยเนาะ
โอ้โหจะกินกี่จานเนี่ย
อืม
หนู
กินเลยกินเลยลองกิน
อืม ผมดูประจำ
อ๋ออ๋อโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยอันนี้
อ๋อ รู้
เอฟ ซี เลยนะกดติดตามเลยใช่ไหมนี่ เป็นยังไง นี่เลยเราก็ซัดไปเลยก็จะออกหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะ อืม อืมมองสีรสชาติเลย ยี่สิบห้าบาทนี่ไม่ต้องคิดมากถูกมาก เครื่องเยอะ นะครับซัดเข้าไป เครื่องเพียวๆ อืม อือหือ อ่ะลองกินไม่ยำดิ
ชิมแล้ว
ยังไงน้ำซุป
ไม่จืด
ไม่จืด
แต่ก็ไม่แบบเข้มซะจนแบบเข้มโดด
อือหือแถวนี้แถวนี้มีที่อะไรที่ที่เที่ยวที่ไหนบ้างพี่แถวบ้านเนี่ยบ้านเราเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
น้ำเลิกท่วมยังน้ำเลิกท่วมยัง ไหว้พงไหว้พระไม่มีเลยเหรอ ฮะ
ก็มีไว้บนโค
วัดบางลำโพเหรอ
ที่วัด เลยมาแล้ว
หลวงพ่อปานนะอ๋อเลยมาแล้วอยู่เนี่ยอำเภอเสนาเนี่ยนะ
ครับ วัดบางโควัดดังหน่อย
อืม โอ้โหยี่สิบห้าบาท ไม่รู้จะพูดคำไหนอิ่มเลยนะฮะ อืม จานละยี่สิบห้าบาท
อืมอืม
ฮะ
ไม่เป็นไร
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ยืมพี่เขาหน่อยหนึ่ง
พวกกัน
พวกกันเห็นไหมเห็นไหมฉันไปไหนมีแต่พวกญาติฉันเต็มประเทศเลยนะยิ่งมาชนบทภูทรอย่างนี้หม่อมถนัดแดกไปไหนคนรู้จักเยอะแยะพี่เปียงคิดตังครับเมียผมสั่งอีกสามถุงใส่กลับบ้าน
ฮะ โอ้หวัดดี ใส่กลับบ้านสามถุง
ครับผม
เส้นอะไรคะ
ก๋วยจับฮะก๋วยจับฮะ
คะ อ๋อ กดเอา
หัวเราะ หัวเราะ แม่หัวเราะแล้วแม่หัวเราะ
เอาตะหลิวลอยมาได้เลยค่ะ
ปทุมบางไทรครับไป บางไทรครับบางไทรปทุมธานีบางไทรเจ้าข้าเอ้ยใครไปบอกเลยทำไมมันมาอยู่ในโบสถ์วะ ทำไมมันไม่เห็นไปปทุมล่ะ นี่เราอยู่ที่ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ที่วัดบางคล้า เรามาทำไมเดี๋ยวรอดูก๋วยเตี๋ยวรถเมล์บางไทรจ้า วู้ฮู้ เข้าไปเข้าไปอ้าววันนี้นะครับเราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวรถเมล์ซึ่งต้องบอกว่ามาอยุธยาทีไรเนี่ยใครๆก็ต้องคิดแต่ ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ตอนนี้ไม่ใช่เรามาร้านก๋วยเตี๋ยวรถเมล์ปทุมบางไทร เคยแดกไหมก๋วยเตี๋ยวรถเมล์เนี่ย เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเจ๊เตียงเที่ยงหมดไปแล้ว
ใช่ อ่ะฮะ
นี่มีต่อเมื่อกี้เธอบอกว่ายังไม่อิ่มแดกไปสองจานใช่ไหม
ค่ะ อ้าวมาถึงนี่ทั้งทีเขาบอกว่ามันมี
เออ
เด็ดเด็ด
อ้าวเข้ามาเลยก๋วยเตี๋ยวรถเมล์ครับผม
แล้วเมื่อกี้
เป็นยังไง
เธอทำอะไร
ฉันเป็นกระเป๋ารถเมล์ไม่ใช่เด็กรถไปลุยแหมก๋วยเตี๋ยวรถเมล์นี่ไม่ใช่แค่รถเมล์นะครับที่มาจอดเฉยๆจอดโชว์นี่ครับพี่เสิร์ชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้างในนี่ภายในนี่แต่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ครับ
พี่เสิร์ชนี่ปกติทำอะไรมาก่อน
ขับรถประจำทางสายปทุมบางไทรนี่แหละครับ
ค่ะ
เหรอ
ครับ
ขับมากี่ปีละ
ขับมาประมาณสามสิบปีเศษ
แล้วทำไมตอนนี้ไม่ขับแล้วอะ
ๆมันสู้กับเศรษฐกิจไม่ได้เพราะว่าคนก็มีรถส่วนตัวเราได้เหมือนกันแต่พอใช้ไปวันๆมันไม่เหลือพอจะซ่อมบำรุงไม่คุ้ม
ไม่คุ้มละ แล้วรถนี่ก็คือเป็นรถเราเอง
รถเราเองครับก็เรามีรถอยู่แล้วเลยก็เอารถมาทำขายรถไก่ก๋วยเตี๋ยวซะเลย
โอ้ แล้วนึกไงมาขายก๋วยเตี๋ยวทำไมไม่ขายอย่างอื่นอะ
ก็พวกบ้านเขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
แล้วทำไมต้องมาจอดที่วัดอะ
ที่วัดตรงนี้ก็คือว่าวัดมันอยู่ใกล้บ้านอะไรอย่างมันมีสถานที่ที่กำลังจะมีคนมาเที่ยว
นี่ที่วัดบางค้า
วัดบางค้า
อ๋อแล้วก็เลย
แล้วก็มีที่ให้ทานอาหารปลาปลาแม่น้ำเยอะ
แล้วขายมากี่เดือนแล้วครับ
ขายมาเริ่มวันที่สี่ธันวาหกสาม
ค่ะ
ขายดีไหมขายดีไหม
ขายดีตั้งแต่วันแรกเลย
เหรอทำไมอ่ะ
ก็ผมทำรถเสร็จผมก็โพสต์เฟซส่วนตัวเลย
โอ้โห
พอวันที่สี่เริ่มขายก็คนแน่นยังมาคาดไม่ถึง
เห็นว่ามันไม่ใช่แค่มานั่งกินบนรถอย่างเดียวข้างล่างนี่ก็มี
ครับ
มีโต๊ะเสริม
มันมันมันไม่พอ
ไม่พอ
บนรถมันไม่พอ
ขายกี่โมงกี่โมง
เก้าโมงเช้าก็หมดก็ประมาณบ่ายสอง
ก๋วยเตี๋ยวอยุธยาเนี่ยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณของพี่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสครับ
อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวรถเมล์ก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
ครับไก่น้ำใส
เป็นน้ำใสไก่ฉีกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับ ไก่ไก่ลวนไก่ไก่ต้มเนี่ยแหละแต่เป็นไก่
โอ้เป็นสูตรเป็นสูตรของที่บ้านเอาแล้วเก็บตังค์ไงเก็บตังค์ไงนี่นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรอะไรอ่ะ
ก็
ใช่ลอง ไม่ใช่ละลอง
อ่ะ ใครทันมั้งเขาไม่รู้เขาจะต้องแบบไม่หนีบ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 นิ้วตัวเอง
ทำมือเดียวสิทำแบบไม่ไม่ ไปกินก๋วยเตี๋ยวฉันอยากกินอีก
โอ้โห ยังไม่พออีกเหรอเนี่ยเมื่อกี้ก็สองจานแล้วนะ
ยัง ฉันชอบอันนี้ฉันชอบไก่
เอาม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 าดูไปดูอ่ะพี่เสิร์ชพามาดูหน่อยก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้างครับ
อ่าครับก็ ไก่ล้วนมาจากบ้านแล้วก็ไก่ไก่ต้มแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นๆยี่สิบห้าบาท
รวมจากบ้าน นี่ขายจานเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบาท
ราคาปกติยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าอีกแล้ว
เอาเอาสั่งสั่งเส้น
พิเศษก็สามสิบ
สั่งอะไรเอาสั่ง
เส้นเล็กไก่ค่ะ
ก็มีแต่ไก่อะค่ะจะสั่งเส้นเล็กอะไรล่ะคะ
มีแต่
เอาแล้วให้ถังอะไรอ่ะ
อ้าวก็เส้นเล็กไก่อะแหละถูกแล้ว
เอาก็เออ
เอาแบบธรรมดานะครับยี่สิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
ผมเอาสามสิบผมเอาบะหมี่เหลือง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องกินเส้นเล็ก
จริงเหรอมีมีเหลืองไหมครับพี่
มีครับ
มีอ้าวไม่เห็นต้องเป็นกินเส้นเล็กเลยโอ้โหเธอนี่
อ้าวแล้วเธอจะเอามาจริงเหรอ
งั้นเอาเส้นใหญ่ก็ได้
เส้นใหญ่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวรถก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวรถ
เอาเหรอ
รถเมล์ปกตินี่มาเช้าก็คือต้องขับ
ครับ
ไปจอด
กลับมาจอด
ขับมาจอดก็คือไม่ได้ว่าทิ้งรถไว้นี่ปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมเห็นอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขาก็จะจอดเรือไว้ข้างบนบกแล้ว
ครับ ไม่ได้ทิ้งรถไว้นี่ อ่า
อืม
แล้วก็ทิ้งไว้เลยแต่ของเราเอากลับบ้าน
ก็กลับบ้าน
ขับกลับ
ขายทุกวันไหมฮะ
ทุกวันยังสามเดือนกว่ายังไม่ได้หยุดเลย
โอ้โห ดูดิ เออ
ทุกวัน
มีคนเช่าไปข้างนอกแต่ไม่ไป
ชอบ ไม่ไป
เอ้า
ครับ
ทำไมอ่ะ
กลัวลูกค้ามาแล้วไม่เจอ
อ๋อ
อ๋อเกรงใจลูกค้าขาประจำ
ใช่ใช่
นี่นะได้แล้วฮะนี่เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทโอ้โหดูดิ
โอ้
ไอ้ยา เอาไปโอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ก็มีส้นตีนด้วยนะฮะ มีตีนไก่มีเลือดไก่มีไข่ดันไข่อ่อน
อ่านี่ไข่อ่อนไข่อ่อน
แล้วก็มีเนื้อไก่ก็มีเป็นเส้นนี่เป็นเพื่อนสาวเหรอ
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทเลยนะ
อยู่ด้วยกันมานาน
เหรอกี่ปีกี่ปี
สามสิบกว่าปี
อู้ตั้งแต่ขับรถเลยสิ
ก็ยังไม่ขับรถเลย
ยังไม่ขับรถเลยเหรอก็เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอนี่คือสามสิบบาทใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห มาแน่นเลยนะฮะ โอ้โหนี่นะฮะสามสิบบาทนะ นี่ฮะถั่วนี่แบบโอ้โหผมชอบถั่วเพราะอะไรไหม
ถั่วก็คั่วเอง
เออเวลาแดกก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ถั่วเนี่ยมันมีความมันไงเขาเรียกว่ามันมีรสชาติแฝง มันก็จะมันๆหน่อย
อ่า
โอ
เป็นไงเป็น้ไง
ทำไมซดดังจัง
นี่เกรงใจแล้วนะน้ำซุปอร่อย
<laughs>
น้ำซุปอร่อยฮะน้ำซุปอร่อยเลย อืมดู น้ำมีร้อนกว่านี้อีกไหมฮะ
ฮะ นี่ก็ร้อนแล้วนะ
ผู้ประชดร้อนจริงสามสิบบาทอย่างนี้ไม่แพงเลยดูดิสารพัดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นเปาบุญจิ้นหน่อยนะฮะ เจอท่านเปาหน่อย อืม
จมนั่นแน่
อืม คำใหญ่ไปนิดนึงสำลักเลย คือเนี่ยถ้าแดกเส้นหมดแล้วเนี่ยนี่นี่ผมยกเส้นออกนะดูเครื่องนะฮะเครื่องแน่นมากโอ้โหยี่สิบห้าบาทนี่กำไรใช่ไหม
พออยู่ได้เราทำเอาพออยู่ได้
อาศัยเราไม่มีค่าเช่า
ค่ะก็บำรุงบำรุงวัด
แล้วก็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 ถวายวัดหลวงพ่อไปนิดนิดหน่อยไหมแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำแม่น้ำอะไรฮะเนี่ย
อ่าบำรุงอ่าใช่ แม่น้ำน้อยครับ
แม่น้ำน้อยแล้วแม่น้ำมากมีไหมฮะ
แม่น้ำมากก็
มีค่ะ ตอนน้ำท่วมตอนน้ำท่วม
นะ
อยากกินอีกชามได้ไหม
อืมเมื่อกี้เขากินอยู่ร้านยังมาสองชามนะ
อ่า
อืมนี่เอาอีกเหรอ อย่าเรียกว่ากินเลย เรียกว่ายัดเท่าไหร่ก็ไม่พอ ตัวจะแตกอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวอีก อุ้ย
เอาเงินทอนหน่อย
ผมพูดกับพี่ข้างหลัง
โอ้ยน่าเกลียด
ข้างหลังนู่นที่อยู่ในน้ำนู่นพี่ ไข่ดันบวมหรือเปล่าฮะพี่
<laughs>
ฮะอันนี้เขาเรียกไข่ ไข่อ่อนมันก่อนที่จะเป็นไข่
อ่า
อ่าชอบชอบไหม
อยากกินตีน
โอ้เดี๋ยวถอดถอดถุงเท้าหน่อย
ทำไมอ่ะหนูชอบแกล้งเขาอ่ะ
<laughs> ผมจะล่อไข่แม่มเลยไข่ดันบวมไข่ไก่อ่ะอืมก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องบอกว่ายี่สิบห้าบาทนี่ ตอนนี้สามสิบนี่ไม่รู้จะคุ้มยังไงฮะแม่งก๋วยเตี๋ยวรถเมล์แล้วก็จะคิดจะกลับไปขับรถอีกไหม
ไม่แล้วก็ผมเลิกคันสุดท้ายของสายเลย
เหรอ
เขาเลิกกันก่อนหน้าผมไปไม่รู้กี่ปีเลิกกันจะหมด
แล้วคนอื่นเขาเลิกเข้ารถไปทำอะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาขายกันไปแต่ผมไม่ได้ขาย
อืมใครเป็นคนคิดเนี่ยใครเป็นคนคิด
ก็ ผมคิดแต่พวกบ้านมันคนสั่งงานหมดทุกอย่าง
ใครอ่ะคนนั้นน่ะเหรอ
คนทำนั่นแหละ
อ๋อเฟื่อนน่ะเหรอเฟื่อนน่ะเหรอ
ผู้บัญชาการ
เฟื่อนเฟื่อนเฟื่อน
<laughs> คิด
เออ
แต่ไม่ลงมือ
อ่ะ
เขาก็สอกหรือเบาะเลย
อืม อื
<laughs>
ม
เห็นไหมคุณลุงเขาเนี่ย
ทำไม
นิสัยดีรักครอบครัวมาก
ฉันก็รักทำไมอ่ะ
เชื่อฟัง
เหรอ ขอบคุณพิเศษนะครับ
หมดแล้วอ่ะ
เอา ไปเถอะ โอ้ย เลี้ยงไม่ไหวแล้ว ยี่สิบห้าบาทให้กินเยอะๆเดี๋ยวไปกินของแพงแล้วเดี๋ยวหนักเรา
พูดอะไรได้ยินนะ
ใช่ครับพี่เจครับสวัสดีครับ
ครับ
ฝากเมียผมไว้ด้วยนะถ้าจะไม่ค่อยอิ่ม
<laughs>
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง